ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ฮะขับหนีพอหนีไปปั๊บสักพักคนจะคิดได้อะตัดสินใจมามอบตัวพอมามอบตัวปุ๊บรถพรบก่อขาดภาษีก่อขาดแล้วยังไงต่อลองไปดูครับ นี่
อืม
วงจรปิดจับภาพได้นะครับเป็นกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีบรอนซ์เงินครับ เข้าทางโค้งมานะตามนั่นเห็นไหมแล้วก็ไปเลย เนี่ยฮะ จังหวะนี้เองเนี่ยทำให้คุณนิสราวัย50 ปีหมดสติอยู่กลางถนนเลย นะฮะเป็นแผลฉีกขาดที่ใบหน้าแล้วก็จมูกแขนขวาถลอกขาขวามีแผลลึกเลยเย็บไปถึง17 เข็ม คนขับกระบะไม่ลงมาช่วยครับโน่นขับต่อไป นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นวันที่7 สิงหาคมที่ผ่านมาที่นนทบุรี ลูกชายของคนเจ็บก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางศรีเมืองแล้วไปโพสต์ลงโซเชียล เมื่อวานตอนเย็นครับมาแล้วฮะนายรุ่งทิพย์วัย52 ปีเป็นคนขับกระบะมารับทราบข้อกล่าวหาอ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมขับรถออกจากวัดเฉลิมซอย10กำลังจะกลับบ้านพัก พอมาถึงจุดเกิดเหตุรู้ว่าไปโดนกึกอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเฉี่ยวชนคัน หลังจากนั้นตนก็กลับห้องพักก็เห็นว่าประตูมีรอยเฉี่ยวชนจนมีผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละโทรมาแจ้งบอกว่านี่คุณ ไปพบตำรวจด้วย คู่กรณีเนี่ยเขาเจ็บอยู่ ผมว่าตกใจผมไม่รู้ว่าไปเฉี่ยวไปชนกันอยากจะขอโทษจริงๆยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะชนตกใจมากเพราะรถพรบเอ่ยภาษีเอ่ยขาดหมดเลยไม่ได้ต่อแต่ก็ยินดีนะจะชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลให้ ลองไปฟังเขาหน่อยคุณรุ่งทิพย์คนขับกระบะครับ
ผมรู้ว่าโดน อะไรสักอย่างครับด้านซ้าย
แล้วพี่เห็นไหมว่าเป็นรถอะไร
ผมไม่ได้มองครับมัวแต่มองข้างขวาผมเป็นทางโค้งครับ
วันนั้นพี่เมาไหม
ไม่เมาครับผมไม่ดื่มผู้ใหญ่ที่บ้านครับ
อืมผู้ใหญ่เขาว่าไง
เขา โทรหาให้ผม มาหาตำรวจผมขอโทษจริงครับผมไม่ได้เจตนาไม่ได้ อะไรนะครับเพราะว่า ผมด้วยความตกใจและรถผมก็พรบขาดภาษีขาดผมเลยตกใจผมก็เลยไปครับ
นั่น ยกมือไหว้ประงกประงกละตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนครับเพราะเขามามอบตัวเองนะฮะแล้วก็ต้องรอสอบปากคำคนเจ็บด้วยดูใบรับรองแพทย์ด้วยว่าเจ็บอะไรยังไงหนักหนาสาหัสไหมแล้วค่อยว่ากันเรื่องของการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมภายหลังครับ
เมื่อวานเส้นมาลัยแมนค่ะแถวสุ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8